สวัสดีครับน้องๆชาว Grand Summoner นะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิว Thetis ให้ดูเลยนะครับ แบบละเอียดและเห็นภาพเลยนะครับ รู้สึกเหมือนจะมีช่องหนึ่งรีวิวไปแล้วนะครับ แต่มันยังขาดอยู่อ่ะมันรีวิวมันยังไม่ใช่นะครับอ่าก่อนอื่นผมก็จะเข้าไปอธิบายตัวให้ให้ดูก่อนเลยนะครับอ่า Awoken Thetis นะครับอ่าเป็นหนึ่งหนึ่งในเก้าของ King of Blood นะครับอ่าเป็นตัวแท้งอันดับหนึ่งของ Grand Summoner นะครับอ่าก่อนอื่นก็มาดู passive ก่อนเลยอ่ารีวิวอ่าฟอเรนนะครับคืนชีพอ่าเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนนะครับด้วยพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหลอดนะครับหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับคืนชีพตัวเองไม่ได้นะครับอ่าคืนชีพนี้ถ้ามีภารกิจที่เขียนว่าห้ามตาย อันนี้ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันออกจากเกมนะครับ มันจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งกว่าจะมันจะ revive อ่ะคืนชีพขึ้นมานะอ่ามันไม่ได้เหมือนพวกไอ item ที่ตายปั๊บขึ้นปุ๊บทันทีนะครับอ่าต่อมาเป็น Critical Resist นะครับ ก็คือป้องกัน Critical นะครับอ่าพวกคิมันแดงๆขึ้นอย่างเงี้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าป้องกัน Critical หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาเป็น Demon นะครับอ่า Judgment นะครับ ก็คือเป็น เอ็ม ดี นั่นเองนะครับอ่าอ่าเมื่อ เอ็ม ดี ปั๊บ Art Gauge หนึ่งร้อย เมื่อ เอ็ม ดี นะครับอ่าแล้วก็ Art Gauge หนึ่ง up เมื่อโดนโจมตีนะครับอ่าก็คือยิ่งศัตรูที่ทำฮิตต่อเรามากๆนะครับ อย่างเช่นบอสไหนที่มันโจมตีรัวๆ มันจะนับเป็นหนึ่ง gauge ทันทีนะครับอ่าสมมุติอย่างเช่นบอสแมงมุมด่านรูนนะครับ ถ้าถ้าไม่ตายมันอาจจะโยนแสงมาใส่เราใช่ปะมันจะขึ้นปื้อแล้วเกจเราจะวิ่งทันทีเลยแป๊บเดียวร้อยอ่ามันประมาณนี้นะ เมื่อเราถูกโจมตีนะครับอ่าจะบวกเกจหนึ่งทันทีนะครับ มันก็เหมือนมันก็ดีนะครับอ่าแล้วก็ damage อะไรวะเนี่ย and damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ down แล้วก็เมื่ออยู่ในโหมดนี้นะครับอ่า damage จะลดลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เราจะได้รับนะอ่าก็หลายๆคนก็ถึงบอกว่าทำไมถึงต้องให้อยู่ในโหมด เอ็ม ดี นะครับอ่าถ้าหมดเราต้องรีบ เอ็ม ดี ถ้าอยู่ในพวกด่านการนั้นหรือด่านวิทย์ด่านยากนะครับอ่าต่อมาเป็น skill นะครับอ่าลดเบรกครับของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับเมื่อกดใช้ skill ก็มันจะขึ้นรูปเบรกอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเป็น Art นะครับ แปดพัน น้ำ damage นะครับอ่า particle นะครับ add นะครับฟังดีนะครับ add ตัวเอง add ดี เอฟ นะครับก็คือ def ของตัวเองก็คือพลังป้องกันสมมุติ สามพันแปดร้อย บวก สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับเอามาบวกกันแล้วคือ หนึ่งจุดห้า อ่าได้เท่าไหร่ บวกกับ art นะครับอ่าแล้วก็นั่นจะเป็น damage ของ art มันนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณหมื่นกว่าหมื่นห้านะอ่า แล้วก็เพิ่มเบรกทั้งทีมนะครับอ่าพลังเบรกทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าทำให้ บอสเบรกแตกไวขึ้นนะครับไอหลอดเหลืองๆของบอสนะ แล้วก็ รับ damage แทนเพื่อนนะครับอ่า take all damage นะครับ to award แล้วก็สร้างเกราะให้ตัวเอง สร้างเกราะป้องกัน damage ตัวเอง ฟังดีๆนะครับ หนึ่งหมื่น damage นะก็คือสมมุติเมื่อกดใช้ art นะครับ มันจะสร้างเกราะให้ตัวเองทันที หนึ่งหมื่น damage นะครับ แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ไอ้รับ damage ทั้งทีมนะอ่า อยู่ได้ สิบห้า วินะครับ สมมุติถ้าเกิด บอสมันโจมตี สมมุติเราใช้ art ปั๊บอะแล้วบอสมันโจมตีมากกว่า หมื่น ภายใน สิบห้า วิ มันยังรับ damage แทนเพื่อนนะครับอ่าแต่ว่า พลังอาจจะลดเพราะว่าเกราะมันโดนแตกไปแล้วนะอ่า ต่อมาเป็น ที ทู Art นะครับอ่า Get Item นะครับก็ Active นะครับอ่า Activate ไอ เอ็ม ดี สอง นาทีนะครับอ่าก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับอ่า ก็คือ สอง นาทีนะครับ ฟังดีๆครับ สอง นาที แนะนำให้เปิดโหมดเวลานะครับ เพราะว่าเราจะได้คำนวณถูกด้วยว่าเวลามันหมดประมาณไหน สมอย่างพวกลงด่านกานั้นด่านวิทย์อย่างเงี้ยมันต้องคำนวณเวลาด้วยนะครับอ่า สามหมื่นน้ำ damage นะครับอ่า physical นะครับ เมื่ออยู่ในสถานะเมเกียได้นะครับอ่า ฮิว อ่าก็คือล้าง ล้างพิษกับล้าง burn นะครับอ่าแล้วก็รับ damage หมู่นะครับอ่าพร้อมสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเอง สองหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกราะแตกปั๊บยังรับ damage แทนเพื่อน สามสิบ วินาทีนะครับ แต่เลือดยังลดอยู่นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอ็ม ดี มันอะมันบอกว่า Art Gauge หนึ่งร้อย ใช่ไหมเมื่อเข้าโหมด เอ็ม ดี ปั๊บอะ สมมุติถ้าคุณโดนขัดหรือโดน stun ในช่วงกำลัง เอ็ม ดี ที่มันกำลังโชว์ท่า เอ็ม ดี อยู่นะ คุณจะไม่ได้รับเกรดหนึ่งร้อย นะครับ เข้าใจได้นะครับตรงนี้ มันจะไม่ขึ้น หนึ่งร้อย มันจะหายเลยนะครับ ถ้าโดนขัดหรือโดนอะไรนะอ่า อย่างเบวิทก็เหมือนกันนะครับอ่าถ้าโดนขัดอะไรก็เหมือนกันนะครับ พวกที่แบบว่า เอ็ม ดี เสร็จ Art Gauge สองร้อย อย่างเงี้ย อย่างโวกถ้าโดนขัดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้บวก Art Gauge อะไรนะครับ ก็จะมีเบวิทกับไอ เททิสนะครับ ถ้าสมมุติโดนบอสอย่างอิฟฟีดกระโดดมาขัดอย่างเงี้ย คุณจะไม่ได้รับเกรดหนึ่งร้อย ในนี้ที่เขาบอกนะครับอ่าเข้าใจกันด้วยนะครับ ประมาณนี้ สมมุติ ถ้าเราติดไฟปั๊บบุ่มโดน burn ทันที ไฟติดตัวเราปั๊บ เรากด to art ปึ้ง มันจะล้างทันทีนะครับ แต่ไม่ได้ล้างเป็นวินะ มันล้างในตอนนั้นแค่ทันทีนะ ถ้าโดนอีกปั๊บก็คือโดนอยู่ดีนะครับอ่าไม่มี ไม่มีแบบล้างสถานะเป็นวินะครับ มันมันแค่ล้างในทันทีเฉยๆนะครับ แต่ยังไงมันก็ออกท่าไวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันรับ damage อ่ามาเป็นเกรดนั่นเองนะครับอ่า เป็นตัวที่แบบว่า tank top อันดับหนึ่งแล้วก็มีเกราะป้องกันแล้วก็รับ damage แทนเพื่อนที่สูงมากในตอนนี้นะครับอ่า เป็นตัวที่ดีครับในในเมื่ออยู่ในสถานะ เอ็ม ดี นะครับ ต่อมาพูดถึง tool ของเททีนะครับ ต้องมีนะครับ tool เททีนะครับอ่าใครบอกไม่มีนี่ไปไกลๆจุดๆๆเลยนะครับ tool อาดามาร์เกียร์ครับไปหาแลกมาเลยครับใครที่มีเททีอ่า skill ของมันก็คือเมื่อใส่สวมใส่ให้ target สวมใส่ให้เททีนะครับ damage เราจะรับ damage ลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าแล้วก็ Passive Ability นะครับ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับอ่าเกาะ damage นะครับ แล้วก็เมื่อสวมใส่ให้กับเททิส damage เพิ่มขึ้นทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือด Max เอช พี เราเพิ่มขึ้น สองพัน ทันทีนะครับ แล้วก็นี่ฟังดีๆนะครับ สถานะช็อตกับแช่แข็งอ่าแล้วก็ใบไม่โดนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราใส่โล่เนี่ยมันจะไม่ติดสถานะอะไรนะครับ อย่างเมื่อวานนี้มีน้องคนหนึงไปรีวิวมาแล้วเขาไม่ได้รีวิวในจุดนี้นะครับว่าทูมันดีอย่างนี้นะ ก็คือมันมันป้องกันไฟฟ้าช็อตแช่แข็ง แล้วก็ใบนะครับ ใบท่านะครับ ไม่ใช่ใบอาวุธนะอ่าเขาเรียกว่าซิลซิล resist นะครับอ่าเป็น tool ที่ต้องมีนะครับอ่าดีมากๆ บวก เอช พี สองพัน นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาให้ไปดูเห็นภาพกันเลย หาด่านที่มีสถานะแล้วกัน ยิงมันมีคีดอยู่แล้วนะอ่า <coughs> ด่านนี้บอสจะมีช็อตใช่ไหมครับอ่าผมก็จะใช้ยาให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย เซตนี้ดูมันผ่านพอนะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะใส่ตัวโกงไว้ด้วยนะครับ บางคนที่หาไม่ได้ ให้ดูข้อมูลแล้วก็นำปรับไปใช้นะครับ บอสจะมีช็อตไฟฟ้านะครับอ่าก่อนอื่นผมก็จะให้ทุกคนเททีก็ยังไม่ให้ทำอะไรยังไม่ให้เข้ายังไม่ให้รับ damage แทนนะครับอ่าตอนนี้ผมโยนทุกอย่างให้เททีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอ่าเราก็ตีไปเรื่อยครับอ่าเดี๋ยวดูผมจะไม่เท เอ็ม ดี เททีนะอ่าเมื่อวานนี้มีคนเล่นด่านนี้แล้วโดนไฟฟ้าช็อตใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวมาดูพอผมใส่โล่ปั๊บมันจะไม่โดนไฟฟ้าหรือโดนใบเลยนะครับอ่าแล้วก็โดนแช่แข็งอ่าเล่นไปเรื่อยๆเลยรู้สึกมันต้องเลื่อนน้อยหรือเปล่าเนาะอันนี้อัดเกตไปก่อนอ่ะทูอาร์ตในจูโน่ไปอ่ะบอสไม่ออกท่าเราก็ต้องต้องออกเองครับอ่ามาดูนะปึ๊บปึ๊บอ่าเข้าโหมด เอ็ม ดี นะครับ นับไปเลยสองนาทีป้าบอ่านี่คือหนึ่งร้อยเกตนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาหนึ่งร้อยเกตทันทีสงสัยต้องใช้แล้วเพราะมันเสียเวลา <laughs> อ่าบอสอาจจะตีแรงไปสักหน่อยนะครับอ่าผมจะยังไม่ให้รับ damage แทนเพื่อนนะครับอ่าอาจจะใส่เกราะให้จูโน่ไปครับใส่เกราะทุกคนแต่ไม่มีเกราะที่ป้องกันไฟฟ้าช็อตนะครับ เทที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมาดูสถานะที่จะโดนช็อตนะครับว่าใครจะโดนช็อตบ้างอ่า อาเซอร์ป้าไม่ต้องไปมองครับแค่เอามาเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกาะนิดหน่อยนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะให้บอสช็อตทำการช็อตไฟฟ้าให้เรานะครับมันต้องทำให้มันเลือดใกล้ๆตายเนาะ ใช้มาถ้าไม่ใช้มึงจะตายนะไอ้บอสอ่า อ่าไหนดูมันใช้ละ ไหนดู ยิงอ่ะ อ้าวไม่โดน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 ลด damage เนาะอ่า ยังไม่โดนช็อตนะครับอ่า อ่านี่เห็นไหมโดนละอ่าโดนไปตัวแรกนะ โดนไปตัวหนึ่งนะอ่ะปล่อยตายไปเลยเห็นไหมมีชุบชีวิตขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะครับอ่า เห็นไหมมันจะโดนช็อตไฟฟ้าทุกตัวเลยยกเว้นเททิสนะครับอ่าต่อไป นี่นี่เป็นเกาะขึ้นมาแล้วครับอ่าเห็นไหมครับ นี่คือรับ damage แทนเพื่อนแล้วนะครับ แล้วมาดูนะครับมันจะ รับ damage มาแทนมาเป็นเกรดเดี๋ยวนะครับอ่าตอนนี้มันไม่มีอาร์ตเกรดแล้วนะเดี๋ยวนะอ่ามันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหม ยิ่งบอสยิงรัวๆเนี่ยมันจะเพิ่มเกรดนะอ่ามันจะเพิ่มเองเลยเห็นไหมเนี่ย ยิ่งบอสตัวไหนมีฮิตเยอะๆนะบอกไว้เลยว่า มันยิ่งแบบ คือไงอ่ะ ยิ่งมีฮิตเยอะทำให้เกรดเราเต็มไวมากอ่ะ ประมาณนี้เนี่ย ต่อไปก็ไป test ในการติดสถานะของเททีนะครับอ่า ด่านนี้เลยนี่ขึ้นชื่อว่าเจ้าแม่แห่งการ พ่นพิษอ่า พ่นพิษแจกสถานะแหลกลาเลยนะครับอ่า เรามาดูกันเลยสถานะแรกอ้าวนี่ที่ผมต้องการพอดีเลย อ่าโยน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 ให้เททิสให้ไวครับ เททิสจะไม่ได้รับสถานะนี้นะอ่าเดี๋ยวดูนะ ทุกคนโดนหมดเลยเห็นไหมเททิสไม่โดนนะครับอ่านี่คือซิลนะครับเรียกว่าซิลก็คือสถานะใบนั่นเองครับ เดี๋ยวความรู้เรื่องสถานะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทีหนึ่งครับอ่า อันนี้ก็จะเล่นลำบากนะครับเพราะผมไม่มีตัวล้างสถานะเนาะแต่ก็จะเอามาให้ดูนะครับอ่า ผมก็จะเข้าโหมด เอ็ม ดี ไปเลยนะอ่า ก็จะได้รับเกรดทันทีหนึ่งร้อยนะครับ อ่า เพราะอะไรเราถึงมีทูนะครับอย่างแรกเราจะไม่โดนขัดเวลาเราโดนแช่แข็งหรือโดนไฟฟ้าช็อตนักเองนะครับอ่า เพื่อให้เทที่เล่นง่ายนะครับอ่าต่อมาเป็นสถานะไฟนะครับอ่า ตอนนี้เราก็โดนเละตุ้มเป๊ะแล้วครับอ่าแล้วบอสนี่แม่งเผาแรงมากเลยบอกตรงๆนะครับอ่า อาจจะมีตายกันบ้างนะครับปล่อยผมไปปล่อยไปเลยเพราะผมมารีวิวนะครับอ่า เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะล้างให้ดูนะครับล้างไฟกับล้างพิษนะครับอ่านี่ ปึ๊บมันจะล้างทันทีนะครับ ปื้มไหนมาล้างเลยมาไม่มีสถานะติดแล้วนะครับยกเว้นไอ้สามตัวนี้ที่โดนนะครับ เป็นยังไงครับเห็นภาพกันไหมครับเททิสอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของที่ใส่ อีกสองชิ้นก็เป็น damage หรืออะไรก็ใส่ตามหน้างานนะครับว่าบอสตัวไหนเราควรปรับใช้ประมาณไหนนะครับอย่างผม ใส่ทูของซีเรียมาเพราะว่ามันมีป้องกันที่ดีเวลาเอาไว้ลงด่านยากๆเนาะ ทูเทที่นี่ต้องมีนะครับบอกไว้ก่อนนะต้องมีไปแลกมาให้ได้นะครับสำหรับคนที่มีตัวนะครับต้องมีทันทีนะครับ นี่เข้ามาอ่านหรือจำไว้เลยนะครับเมื่อสวมใส่ให้เททิส damage ก็บวกทันทีเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ up แล้วก็บวก เอช พี สองพัน นะครับ อย่างสมมุติ เอช พี คุณอยู่ที่ เก้าพัน ก็บวกไปอีก สองพัน ทันทีเมื่อเริ่มเกมนะครับ พร้อมกับป้องกันไฟฟ้าป้องกันแช่แข็งแล้วก็ป้องกันใบนะครับ ส่วน skill ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไว้นะครับตามนี้เลยนะครับแบบแม่นยำนะครับ ก็คือ มาสรุปกันก่อนนะครับก็คือชุบชีวิตอ่าเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งอย่างที่ได้เห็นภาพไปนะครับแล้วก็ป้องกันคีนะครับไม่แปลกใจที่มันรับ damage แบบไม่ค่อยแรงเพราะมันอาจจะไม่โดนคีบ้างนะครับอ่า พวก crit rate พวก crit damage อย่างนี้นะ อ่ะมันจะรวมอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ art เกรดร้อยนะครับเมื่ออยู่สถานะ active นะครับเมเกียไดแล้วก็ art เกรดหนึ่งเมื่อโดนโจมตีนะครับ พูดง่ายๆคือพวกฮิตที่วิ่งเข้ามาเยอะจะยิ่งดีมากก็จำไว้แค่นี้นะครับแล้วก็พร้อมกับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่ออยู่ในโหมดนี้นะครับและจำไว้เมื่อหากโดนขัด โดน stun น่ะสมมุติถึงเราจะมีโล่ มีโล่ที่ป้องกันไฟฟ้านะครับหรือป้องกันแช่แข็งนะครับถ้าเกิดโดนบอสที่มี stun นะครับอย่างบอสบางตัวมันมี stun เนาะ อ่าเกรดเราจะจะไม่หนึ่งร้อยมันจะศูนย์นะไม่ต้องไปสงไม่ต้องไปสงสัยนะครับว่าเกรดหายไปไหน ทำไมผมเข้าโหมดเมเกได้อย่างที่พี่บอกแล้วแต่ทำไมเกรดผม มันไม่หนึ่งร้อยก็คือ มันห้ามโดนขัดนะครับอย่างสมมุติไม่มีทู เรากำลังเข้าปั๊บเข้า เอ็ม ดี แล้วไฟฟ้าช็อตหรือแช่แข็งเนี่ย ไม่นับนะครับก็คือเกรดก็ไม่ขึ้นนะครับอ่า ถึงผมถึงบอกว่าทำไมถึงต้องมีทูมันช่วยได้เยอะนะครับอ่าแล้วอย่างอย่างที่บอก skill มันก็ ประมาณนี้เนาะอ่าเอาเอา defense ตัวเองมาคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วมาบวกกับ art damage ก็จะได้ damage ที่แท้จริงของ art มันนะครับก็ แปดพัน บวกเข้าไปเนาะ แล้วก็เบรกทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าแล้วก็ take all damage ก็คือรับ damage แทนเพื่อนพร้อมสร้างเกราะให้ตัวเอง สร้างเกราะให้เราแค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้แค่เพื่อนนะครับอ่า ที่มันให้ที่ทุกคนอาจจะมองว่าให้เพื่อนเพราะว่ามันรับ damage แทนนั่นเองนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเททิสอันนี้มารีวิวให้ดูแบบเห็นภาพแล้วก็ง่ายๆ ให้เข้าใจนะครับอ่า อันนี้แบบละเอียดแล้วนะครับโอเค ต่อไปผมจะมารีวิวตัวไหนก็ติดตามกันในช่วงต่อไปเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณที่มารับชมนะครับ แล้วก็ข้อมูลไหนที่นำที่เป็นประโยชน์ก็ เอานำไปปรับปรุงเอาไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันในของเกมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ